แตกฟอง Live
Turn of the town.
สนับสนุนโดยใหม่ซันไบต์ผสมผักรวมรสน้ำสลัดญี่ปุ่น อร่อยไม่น่าเชื่อ
Turn of the Town เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้ดูใน Twitter แล้วนะครับว่าเดี๋ยวณัฐ ศักดาทรเนี่ยเขาจะมาพูดคุยสดๆกับเราในรายการนี้ เพราะอะไรถึงต้องมาพูดคุยกันนั้นเนี่ยรับสายกันก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับณัฐ
สวัสดีครับ
ใช่ เอาสายหลุดสายหลุดเดี๋ยวนัทมา ทำไมไม่เคี้ยวให้หมดก่อนพูดล่ะฮะ
อะไรอ่ะ
ได้ พอแล้วแต่มาอร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหมกินได้กินได้เรามีให้กิน
มันไม่
มายังมายังนัทมายัง เอางี้งั้นผมบอกคร่าวๆเลยว่าเอามาแล้วนะคือจริงๆนัทเนี่ยคือเขาได้ย้ายนะครับย้ายค่ายเพลงเนี่ยมาอยู่กับเราแล้วตอนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับว่าไปอยู่ค่ายไหนแล้วก็ทำงานเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาณัฐสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ณัฐ จ๋า
เห็นนัทนี่เขาย้ายอยู่ปอประมุกด้วยล่าสุดเพิ่งต่อยไทยไฟท์ไปชนะญี่ปุ่น
เดี๋ยวไม่ใช่ค่ายมวยค่ายเพลง เอาณัฐหลุดไปนะครับนัทหลุดเขาทนฟังเสียงเราไม่ได้เหรอนะ
นัทนะครับ
เป็นผมก็วาง
อ๋อครับฮัลโหลคุณนัทครับ
เอาPR ไปก่อนแล้วกันอ้าวเรามาพูดถึงเรื่องซันไบต์กันก่อนรู้ไหมที่กินอยู่เนี่ยมันมีประโยชน์นะ
ครับ จริงเหรอ
จริง
ไม่เชื่อหรอก
อันนั้นน่ะ
กินขนมจะมีประโยชน์ได้ไง
เอามีสิครับผมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีส่วนผสมของพวกผักนะครับแต่แน่นอนว่าเรากินเข้าไปเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่า
ผมไม่กินผักผมไม่กินผัก
ก็นี่ไงถึงไม่รู้สึกเพราะมันอร่อยมากจนเราไม่รู้สึกแต่แน่นอนนะครับประโยชน์ของผักที่ได้เนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับตอนนี้เรามีแล้วนะฮะรสน้ำสลัดญี่ปุ่นนั่นเอง
ครับ ใช่นะครับซึ่งเป็นรสที่แบบว่ารสถูกใจคือ
อร่อย
เรียกว่าทำแต่ผลิตภัณฑ์มาเนี่ยมันถูกใจรสชาติคนไทยอ่ะนะฮะคนไทยกินแล้วรู้สึกว่าอร่อย
ใช่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเองนะครับว่าแล้วเนี่ยณัฐครับ
ครับ
เราพูดคุยสดๆกับเราเนี่ยครับผม
ณัฐครับโอ้ณัฐมาแล้วนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ณัฐได้ข่าวว่าณัฐย้ายมาอยู่กับเราแล้วตอนนี้ไปอยู่ค่ายไหนครับ
ใช่แล้วครับตอนนี้มาอยู่ที่ Music Cream ครับก็เป็นค่ายเดียวกับ
เอาละ
นิวจิ๋วพันช์เอ็มอรรถพลหมอโอ๊คไฮคอนกิ่งน้องกิ่งด้วยเหมือนแพรเนี่ยครับ
โอ้ก็เป็นค่ายแบบเรียกว่า
มีกันเท่านี้
ครับ ค่ายนี้ก็มีแต่นักร้องเรียกว่าระดับเสียงเทพทั้งนั้นเลยนะฮะคุณนัท
โอ้นั่นสิใช่
นะครับคุณนัทอ้าวจะมาอยู่กับเราเนี่ยมาอยู่กี่ปีบอกได้ไหมฮะ
5 ปีครับเซ็นไปแล้วครับ
5 ปีนี้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
แฟนๆของคุณณัฐ ศักดาทรก็เตรียมมาได้เลยใต้ตึกแกรมมี่นะครับบอกคุณนัทอย่าลืมโพสต์ตามแบบพวกทวิตเตอร์เฟซบุ๊กนะบางทีเผื่อไม่รู้ก็คือเวลาน้องๆมาเนี่ยจะมาหาพี่ณัฐอาจจะไม่ได้เจอนะฮะให้ฝากของไว้กับ EQ นะครับ
นั้นอย่านะครับไม่เหลือถึงนะครับ อ้าวแล้วเนี่ยเป็นมายังไงถึงได้มาอยู่ใน Music Cream ได้มีใครแนะนำดึงตัวมาหรือว่าตัวเราเองสนใจเลยเดินเข้ามาพูดคุยอะครับ
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นช่วงที่หมดสัญญากับทางค่ายเก่าพอดีที่ทรูแฟนเชียนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะเขาก็ดูแลผมมาอย่างดีตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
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 แต่มันมาถึงจุดที่เราก็รู้สึกว่าเอ้ย มันอาจจะ การเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราก็ได้บางทีเหมือนบางทีเราอยู่ที่เก่าสิ่งแวดล้อมเก่าๆเดิมๆอะไรเงี้ยครับมันอาจจะแบบเราไม่เจอความท้าทายใหม่ๆเงี้ย
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีบางทีก็ต้อง
ครับ
เออ
เราก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ
อ่า
ครับ
ลองท้าทายตัวเองยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
มันต้องแบบนี้ ใช่ไหมฮะเพราะถ้าเราไม่มีโคลัมบัสเราจะไม่รู้เลยนะว่าโลกเราเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน
นี่ นะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องออกมา
นะครับ
ดูเป็นเหตุผลที่ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่
เออถูกไหมเราต้องออกมาแบบ
ครับผม
มายึดพื้นที่อื่นกันบ้าง
ถ้าเราไม่มีโคขุนเราก็จะไม่รู้ว่าไทยเนี่ยเนื้อวัวนุ่มมากเลยนะครับ
ใช่ ไม่เกี่ยว
ไม่จริงแล้วก็คือแบบไม่ได้คือก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งที่เก่าที่ใหม่อะไรเงี้
ครับ
อ่า
ยครับ แต่พอดีเราก็รู้จักหลายๆคนที่นี่ด้วยไง
ครับ
คือพูดง่ายๆว่า
มีทีมเพลงที่เราอยากทำงานด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าโอ้ยดีมากเพราะจริงเนี่ยนัทเองก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมาร่วมงาน
ครับ
โปรเจกต์คอนเสิร์ตอะไรเนี่ย
กับเราเวลามีกิจกรรมอะไรนะก็มาอยู่แล้วด้วยนะครับและอีกอย่าง
ใช่
ใช่ครับก็มีเรื่อยๆ
มันไม่เหมือนย้าย แล้ว ต้องบอกก่อนคือต้องสรุปกันใหม่ว่าเราไม่ได้มีปัญหาถึงต้องย้ายค่าย
ครับ
เราเนี่ยยังมีความถูกต้องเรายังมีความสัมพันธ์อันดีแต่เหมือนมาหาเพื่อนใหม่
ผมไม่มีเลยไม่มีเลย
ถูกต้องนะครับคุณนายครับนี่นะครับ
เออ
ใช่แล้วอย่างตอนนี้ครับมันก็ยังมีบางงานที่แบบ ดีลไว้กับที่เก่าก่อนหน้านี้
อ่
ครับ
แล้วผมก็ยังกลับไปทำอยู่อะไรเงี้ยครับคือก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย
า อ่า
ใช่นะครับเพราะว่าทางแกรมมี่กับทางทูนี่ก็โอเคอยู่แล้วนะฮะอ่ะคุณนัท
เออ ครับครับ
ใช่
ครับ
ครับ
แง้มๆได้ไหมว่าคุยเรื่องเพลงยังเพราะว่าปกติเนี่ยที่ผมฟังเพลงของนัทมันเนี่ยก็จะเป็นเพลงแบบโชว์พลังเสียงเท่ๆหน่อยนะฮะเป็นป๊อปที่แบบฟังได้แต่ว่าโอ้โหเรียกว่าพลังเสียงนี่สุดยอดนะฮะ
เออเออ อืม
มาที่แกรมมี่มิวสิกทีมเนี่ยนะเก่งเก่งเยอะมี
คือเราเริ่มทำไปแล้วครับเพลงเพราะว่าก็ผมมาอยู่ตั้งแต่ตุลาครับต้นตุลา
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็มีประชุมเพลงกันเรื่อยๆซึ่งโปรดิวเซอร์เนี่ยก็บอกได้แล้วครับไม่ใช่ความลับก็เป็นพี่ต้นสุวัฒชัยสุทธิรัตน์นะครับซึ่ง
อืม ครับ ครับ
ฮะ
พี่ต้นเนี่ยก็เป็นโปรดิวเซอร์อัลบั้ม2อันล่าสุดของนิวจิ๋วด้วยแล้ว
อ่
ครับ
ก็เป็น
า
แรกๆของด้านโนฟินอะไรเงี้ยครับคือทำมาหลายเพลงเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
เก่งมากเก่งมากคนนี้เป็นหัวเรืออยู่ครับ
ครับ
อ่าก็ดีดีงั้นโอเคนัดตอนนี้ทำไปได้กี่เพลงแล้วหนึ่ง
ผม
ครับ
เพลงหรือว่าทางว่าจะทำอัลบั้มเลย
อืม
ทำเป็นโปรเจกต์อัลบั้มเลยครับก็คือมันจะมีพี่ๆนักแต่งเพลงเก่งๆหลายคนเลยมาช่วยในงาน
อ่า
ครับ
นี้นะครับแล้วก็เพลงตอนนี้ที่เสร็จไปเนี่ย มันแบบมันก้ำกึ่งอะ <laughs> บางอันมันจะมีแต่ทำนองบางอัน
อ่า
มีเนื้อร้องและทำนองแล้วแต่ก็คือมีประมาณ
ครับ
อ่า
แบบ
ก็คือเราไม่สามารถสรุปได้เป็นเพลงแต่ว่าเราทำทุกเพลงแต่ว่ายังไม่เสร็จสักเพลงใช่ไหมฮะ
3-4 เพลงอะไรเงี้ยครับแต่คือตอนเนี้ย ประเด็น <laughs> อะไรประมาณนั้น
อ่า
นะก็คือมันต้องใช้เวลานะ
ยัง
เฮ้ย
ครับ
ไม่เสร็จแบบเต็มๆสักเพลงอะไรเงี้ยครับเราทำไปพร้อมๆกัน
นัดไม่ต้องห่วงเรา artist เราอย่าเขินอายกับวิธีการทำงานของเราเรามันคนเรามัน artist ถูกว่าเราจะมาแบบ ถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราก็มีงานส่ง
นะครับ เดี๋ยวมันก็ออกมาเองนะครับแต่ถ้าเกิดนัดคิดไม่ออกนะครับนัดดูที่นิวจิ๋วเนี่ยมาคู่ดังนะ
เออ
ลองเอา EQ ไปโปะคู่ดิผมได้เกาะคุณดังได้นะฮะแล้วไม่ต้องกลัว คือไม่ต้องกลัวว่าจะมีเพี้ยนผมจะขยับปากอย่างเดียว
โอ้
คือผมเนี่ย คุณนัทร้องสองเสียงเลย
นัด มีคิวไปเป็นดูโออ่ะเหมือนมีปริงเกาะที่ตัว
เดี๋ยวผม
โอ้ยไม่เอา
เออ
ขอปรึกษาโปรดิวเซอร์ก่อนนะครับ
แล้วอันนี้น่าจะยาก อ๋อถามโปรดิวเซอร์ก็อดแล้วล่ะนะฮะ
นัทเคยฟังนิ้วก้อยป่ะ นิ้วก้อยบ่นว่าแง้วเคยฟังป่ะ
ฮะ
ครับเห็นไหมยังไม่เคยเลย
เฮ้ยนัทเขาเป็นคน mainstream อาจจะไม่รู้จักเพลงแนวอินดี้นะฮะคุณนัท
เออ ส่งขอความรักแสนเต็มไหนมันร้องเนี่ย ฟังได้ไหม
อ่ะแต่ว่านอกจากผมอยากจะร้องเพลงคู่คุณนัทแล้วนะครับมีหนึ่งคนนะฮะเขาอยากจะมา
ครับ
featuring กับคุณมากเลย
ใครอ่ะ
นะฮะ
ใครครับ
พี่ดาด้าฮะ
อ๋อเคยกันแล้วเคยตอนงานของแบงค์ไงตอนนู้น
ใช่ครับเขาบอกว่า
เคยกันแล้วเคยอะไร
เคย featuring บน
อ๋
เดี๋ยวก่อนนะไม่
เวทีครับบนเวที
อ
เคยเข้าห้องฟิตกันนะคือเขาบอกจะมีโอกาสไหมครับคือ
เออเออ
สมมุติว่าแบบตอนนั้นเอาวงผ้ากุ้งเนี่ยเอาพี่โอปอไป
เออ
featuring นะครับก็เป็นเพลงแปลกๆแต่เพลงนั้นเนี่ย
เออ
อ๋อ
เป็นเพลงแบบคนหล่อๆอ่ะแล้วเอาของแปลกเข้าไปอ่ะเฮ้ยมันเป็นแบบใหม่เลยนะ
เออ อ๋อก็ไม่แน่นะ
แบบเพลงแบบฉันรักพยูน
เฮ้ยพี่ดาวเป็นคนความสามารถรอบด้านนะครับแน่นะไม่แน่
ครับ
เออ
เห็นไหมล่ะเขาสะสมไว้รอบๆด้านเลยมาตรงนะ
นั่นไขมันไม่ใช่ความสามารถ แต่ก็โอเคก็รอดูต่อไป
รอดูต่อไปนะครับ
แต่นัทอย่าหลวมตัวเชื่อพี่
นะฮะ
นัทอย่าไปหลวมเชื่อพี่จริงๆอย่าไปหลวมตัวเอานัทเมื่อไหร่จะได้ฟังกันครับเพลง
เอา
ซิงเกิลแรกเนี่ย กะว่าคือเราก็อยากให้ทันประมาณกุมภากันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจจริงๆยังไม่กล้ารับประกันแต่ว่าก็เป็นช่วงต้นปีแหละครับได้ฟังกันแน่นอน
ครับ ครับ
อ่า
คือตอนนี้ที่เรามันมีเพลงที่มันตามมาแล้วแต่เรากำลังหาเพลงที่เปิดตัวแบบโดนๆอ่ะ
ครับ
ที่เรารู้สึกว่าไอ้เพลงนี้เปิดตัวแล้วมันจะเจ๋งมันจะแสดงถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรให้เห็นได้ชัดเจนอะไรเงี้ยครับ
อืม พูดง่ายๆคือเรื่องของวัตถุดิบเราไม่ได้กังวลเรากังวลเรื่องการจัดวางใช่ไหมฮะตอนนี้
เรียกว่ามีครบละนะฮะ
ใช่ใช่
โอเคไม่เป็นไรก็
ผมนะครับ
ผมเชื่อว่านะเดี๋ยวถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็จะรู้เองนะครับว่าเชื่อความรู้สึกของเรา
ครับ
instinct ของเรานะครับ
ครับ
เออ
นะฮะว่าเพลงเสร็จเมื่อไหร่ยังไงก็อย่าลืมเอามาฝากที่แตกฟองหรือมาร้องสดกันได้นะ
เออ
นะฮะอย่า
อ๋อแน่นอนครับ
ไป
ครับ
ยังไงก็ขอรบกวนไว้ล่วงหน้าเลยครับ
เจอ ได้เลยเพลงมาใหม่ไป Five Live ด้วย
นะครับ
มากันนะ
คุณนัทฝากอย่างหนึ่งถ้าเจอพี่ด้าด้าเอาเครื่องรางของขลังมาด้วยคิดซะว่าเป็นคนหลวผีนะฮะถ้าคนจริงก็สิงเลยนะฮะเอาล่ะ
ข้าวสารเสกอะไรอย่างนี้ไปนะนัดขอบคุณด้วยนะครับไงก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังนี้นะครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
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 ผม
บอกได้เลยคุณนัทเนี่ยผมทำงานกับศิลปิน AF บ่อย
เออ
คือมาทีนึงเนี่ยไม่อดทั้งกอง
อ่า
โอ้โหแฟนคลับผมบ่นว่าเฮ้ยตอนนั้นทำกับน้องกรีน
อ่าอ่า
น้องกรีนอยากกินเป็นปูนึ่งอ่ะโอ้มาเต็มเลย
มาจริงเหรอ
เราบ่นไปเลยพี่น้องนัทอยากกินลาซานญ่านี่เดี๋ยวมาเลยแล้วมาถึงนัทก็ไม่กินเพราะว่าเขากลัวเขาต้องรักษาหุ่นเราไม่สนไง
อ่า อ่ะ
ใส่เลยเอากลับบ้านสุดยอดชอบมากนะฮะยังไงติดตามได้นะครับ
เนี่ยทำตัวแบบเนี่ยครั้งหน้าสั่งเผื่อด้วยนะเว้ย
อร่อยเลยนะเดี๋ยวเบรกหน้าลุยกันต่อแล้วกันนะฮะ
เออเออ ครับ
ยังไงขอบคุณซันไบด้วยครับ
แตกฟอง Live